เห่ามาแล้ว
มาแล้ว ดุมๆมาแล้วนะ
ค่อยค่อยคลานอยู่ดิ
ครับ มาไม่ไหวแล้ว มันเดินไม่
ก็เลยบอกว่าพ่อ
ตกใจเว้ยละวะ
ตกใจอ่ะพี่
ตัวอะไร
มันแว้งอ่ะพี่
ครับ
เห่ามาแล้ว
มาแล้ว ดุมๆมาแล้วนะ
ค่อยค่อยคลานอยู่ดิ
ครับ มาไม่ไหวแล้ว มันเดินไม่เหมือนไอ้ตัวเงินตัวทองอะตัวเงินตัวทองมันไม่ใช่แบบเนี้ย
ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ยาว โอ้ขาเป็นมัดๆนะผมจับขามันโอ้โหเนื้อนุ่ม เขาสมบูรณ์อ่ะไม่อดอยากหรอก พักเห็นพักใหญ่ <laughs> เมื่อยเดินไกล ครับพักนี่ก่อน หมาก็ไม่กลัวมันเดินหนีใช่ไหม <laughs> มันขามันเดินหนี
หมาก็ไม่รู้ตัวอะไร
ครับ โอ้เต่าตัวใหญ่นะพี่แต่ละตัวนี่ที่ผ่านๆมานี่9 โลกว่า13 โลนะครับเต่าหับอ่ะ
ก็เลยบอกว่าพ่อ
ตกใจเว้ยละวะ
ตกใจอ่ะพี่
ตัว
มันแว้งอ่ะพี่
ครับ
บอกให้โทรหากู้ภัย
อ๋อมันอยู่ข้างรั้วพี่เลย
ใช่
อ๋อโทรหากู้ภัย
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็เอา
นั่น
ไป
นั่นไงล่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เอาเข้าหนูเลยไหมพี่
ครับรั้วเลย
ตามันเปิดแล้วถึงตาแล้ว
หายใจใส่กูด้วย
โอ้ตัวใหญ่ไปเลย
ไอ้ตรงไหนไม่จับมันแหละ
ตอนนี้เหมือนว่าเรา
รับแจ้ง
จากใครแล้วเรา
สภ.หนองแคครับ
แล้วแต่เอาตามนั้นเลย
ครับผม
2 เมตร 10 เซน โอ้ไทยมาเตมีสิทธิ์นะ
แรงเยอะครับ
แรงเยอะนะ โอเคโอเค2 เมตร 10 เซน
ใกล้ครับ คนละฝั่งตรงข้าม
กับของระพีพัฒน์นะอ๋อหมู่ 3กลุ่มหักหนองแคสระบุรีโอ้
ไอ้จระเข้ตัวนี้เคยมีคนชาวบ้านเคยเห็นบ้างหรือยัง คาดว่า
น่าจะเพราะว่ามันมีโซนแถวทางคลอง10ที่เขาเห็นใช่ไหมครับ แต่ก็ยังจับไม่ได้น่าจะเป็นตัวเดียวกันแต่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า
มัน ตะเข้มาจากทางนู้นนะครับมันเข้าไปในอู่ พอเข้าไปในอู่ปุ๊บก็คลานออกไปทางนู้นนะครับ เข้าไปหน้าบ้านผมตกใจตื่นหมามันเห่านะครับนะแล้วก็ ออกมาเจอกันครับก็ตกใจตื่นก็มันก็กลัวเราก็วิ่งมันก็คลานเข้าไปข้างรั้วครับก็เลยเรียกกู้ภัยมาช่วยจับกันครับ
ประมาณกี่ทุ่มครับ
ตี 1:45
ตี 1:45
ครับประมาณ ตี 5
มันคลานมาจากหลังบ้านใช่ไหม
ครับคลานมาจากหลังบ้านทางนู้นนะครับแล้วคราวนี้หมามันเห่า
ตรงนั้นมีคลองมีอะไรไหมครับ
มีคลองครับเป็นคลองซอย เส้นคลองระบายครับ
น่าจะมาจากนั้นนะ
มาจากนั้นครับ
ความใหญ่ตัวใหญ่ไหมครับประมาณเท่าไหร่
ก็ยาว2 เมตร 10นะครับจากกู้ภัยเขาวัดไว้นะครับ ก็ความหนักประมาณ40 โลได้ไหมครับประมาณนั้นครับ
อ๋อตัวใหญ่มันเข้ามาในบ้านเลยใช่ไหม
ครับเข้าไปในบ้าน แล้วก็ผมตกใจตื่น แล้วเปิดมาเจอกันก็มันก็คลานเข้ารั้วเรากลัวมันจะลงคลองไปครับก็เลยเรียกกู้ภัยมาช่วย
เปิดประตูมาเจอมัน
ใช่ครับใช่ก็นึกว่าใครก็มาขอความช่วยเหลือนะครับ
ที่รู้นี่เพราะว่าสุนัขมันเห่า
ใช่ครับหมาสุนัขเห่า
ทั้งหมดมีกี่ตัวครับพี่
มี2 ตัวครับ ครับ
แล้วมันหนีเข้าไปไหนอะพี่
หนีเข้าไปในป่านะครับตรงนู้นนะครับตรง ในป่าข้างคลองครับ แล้วก็
มันเตรียมจะข้ามถนนใช่ไหม
ครับเตรียมจะข้ามถนนลงคลองครับ
คลองอะไรครับพี่
คลองรพิพัฒน์ครับ
ถ้าลงคลองได้เป็นไงครับ
ครับก็เดือดร้อนชาวบ้านนะครับคนเนี้ย
ถ้าลงคลอง
ครับก็เลยเอาไม้ กวาด ไล่ไว้ก่อนไว้รอกู้ภัยครับ
อ๋อแล้วพี่ก็แจ้งกู้ภัย
ใช่ครับแจ้งกู้ภัยมาช่วยกัน
มันมีอาการดุไหมพี่
มันเป็นตะเข้เชื่องครับตะเข้ไม่ดุหรอกครับ ครับ
แล้วพี่สันนิษฐานว่ามันมาอย่างไงมาจาก
ผมคิดว่ามันอาจจะมาจากคลองระบายครับในคลองระบายครับ
มันน่าจะเป็นจระเข้เลี้ยงด้วยธรรมชาติ
มันน่าจะเป็นจระเข้เลี้ยงหรือเปล่าครับไม่มั่นใจครับเพราะว่าดูแล้วมันไม่ค่อยดุเท่าไหร่
มันเป็นคลองระบายอยู่ข้างหลังบ้านพี่
ใช่ครับ ประมาณ
กลัวไหมครับพี่กลัวไหม
ตื่นขึ้นมาตกใจเหมือนกันครับว่า มันก็ไม่ตั้งสติว่ามันจะไปเจอจระเข้ครับเนาะเปิดขึ้นมา มองไปไกลไปนิดนึงมันก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วก็ตกใจครับ
เราก็ตกใจ
ต่างคนต่างตกใจครับก็เลยหนีกัน ครับ ผมจะตั้งสติอยู่พักใหญ่อยู่ครับ มาแล้ว ดุ่มๆมาแล้ว
ค่อยๆผ่าน
ครับ มาไม่ไหวแล้ว มันเดิน